ชื่อจริงชื่อสุดารัตน์ ชื่อเล่นชื่อนาเดีย นี่ตอนเที่ยงแล้วพักเที่ยงก็ ไม่ค่อยไปชอบไปกินโรงอาหารเพราะว่าเพื่อนผู้ชายชอบมอง ก็เลยต้อง ห่อปิ่นโตมากินเอง มีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อวิทย์เขาก็ เรียกว่า เขาก็เรียนไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็ไม่มีเพื่อนผู้หญิง มัน ก็มาคบกับเราอ่ะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันแต่เราก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนสนิทเขาหรอกเพราะว่าเราเลือกได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็จะมาหรือยังเขาชื่อวิทย์ วิทย์ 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 ทำไม รองเท้าวิทย์เป็นอย่างนั้นน่ะ
ซื้อมาหลายคู่แล้วหายเลยตั้งแต่ซื้อคู่นี้มาไม่หายเลย
ถามจริงๆเราถามวิทย์จริงๆเหรอ
อะไรอ่ะ
ปล่อยเราปะเนี่ย
ปล่อยอะไรอ่ะ
ก็ดูกางเกงสิ
เพราะเราก็เป็นอย่างนี้แหละตัวตนเป็นอย่างนี้
ข้างบนนำเรียบร้อยยืนขึ้นสิ
เดี๋ยวเรายืนก็ต้องลำบากที
ดูสิกางเกงน่ะ ไม่รู้ว่าหมากัดหรือหนูแท้
ก็กลับจากบ้านแล้วเอาไปตากไปผึ่งไว้ไงไม่ได้ซักไงหมาก็เอาไปแทะ
อ๋อเด็กวัดเหรอ
โอ้ย ยามอย่างนี้เด็กฤาษีมั้ง อาศัยข้าวบูดก้นบาทของพระ
เหรอ สงสารเนาะ
นี่ตะเข็บ
อะไรนะ
ชื่ออะไรอ๋อสุดารัตน์บุตรพรหมเหรอ
ชื่อนาเดีย
อะไรนะ
นาเดีย หนึ่งอาทิตย์มี7 วันจะท่องได้ไหม
ได้
วันจันทร์
วันจันทร์วันอังคาร Saturday อะไรอย่างนี้เหรอ
วันอาทิตย์
วันมันไม่เริ่มวันจันทร์ก่อนนะ
เอาแล้ววันอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์ Saturday เธออยากให้เรายิ้มบ่อยดิ
ทฤษฎีเหรอเดี๋ยวฉันจะท่องให้เธอฟัง
ได้
Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Thursday วัน Extension D
จ้า
RAT
RAT R R A T ลาดแรดแรดแรด
RAT
แรด
แปลว่า
ผมไม่ต้องแปลหรอก แรด แรดที่มันมีนอ
ไม่ใช่ แรดคือหนู
อ๋อเหรอจริงเหรอ จริง หนู เอาหนูไม่ใช่มิกกี้เมาส์เหรอไม่ใช่ไม่จริงเหรอ
หนูบ้านนี่ภาษาอังกฤษมิกกี้เมาส์
เอาอ๋อ
ไม่ใช่
แรดแปลว่าหนู
แรดแปลว่าหนู BAT
BAT บัต แบทแบทแบท
แบทแปลว่า
แบทข้าว
ตบมือ